8-12 ครั้ง
หนักไม่เบา
ยกดัน มีกึบกับกอบแก๊บ <laughs> สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้งนะครับ สาธิตธนทักษ์กับรายการขอขยับ Family ตอนนี้เราอยู่ในช่วง First Coach เพราะผมเชื่อว่าพ่อแม่เป็นโค้ชคนแรกให้กับลูกได้ครับ
วันนี้อยู่กับครอบครัวน้องไอดินนะครับ น้องไอดินมีปัญหาหลังค่อมเล็กน้อยครับ เพราะว่าเล่นเกมคอมพิวเตอร์เป็นเวลานาน คุณแม่เคยพาไปหานักกายภาพมาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ได้ฤกษ์งามยามดีที่คุณแม่จะมาคอยดูแลเป็น personal trainer ให้น้องไอดินแล้วนะครับ มาติดตามกันดีกว่าว่าจะทำได้หรือไม่
สวัสดีครับ ผมชื่อธีรุตกาวีอิน ชื่อเล่นชื่อไอดินครับ อายุ 12 อยู่ม.1 ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนทรีสุรัตน์นะคะ ทำงานเป็นอาจารย์ค่ะ ก็จะเป็นตอนเย็นหลังเลิกงาน แล้วก็วันหยุดที่ไม่ได้ทำงานค่ะ ไอดินเข้าวัยรุ่นแล้วนะคะ ดังนั้นเขาก็จะมีการเก็บตัว มีการเล่นเกมกับเพื่อนตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเปิดเทอมนะคะ ก็จะเข้าห้องไปเลย แล้วก็จะเล่นเกมยาวเลย ดังนั้นตอนนี้ บุคลิกของเขาก็คือทุกคนก็จะทักเหมือนกันหมดเลยค่ะ ว่าเขาหลังค่อม ที่บ้านก็กังวลนะคะ ว่าปัญหาเนี้ยจะแก้ได้ยังไง
ก็เดี๋ยววันนี้นะครับภารกิจของเราเนี่ยจะมาให้น้องไอดินเนี่ยทำท่าบริหารเพราะว่าตอนนี้น้องก็มีปัญหา หลังงอหลังค่อม ก็ดูเบื้องต้นเขาเรียกว่ายังยืดตัวได้แต่พอเผลอเมื่อไหร่ก็จะกลับมา ทีนี้คือถ้าปล่อยนานไว้เนี่ยมันจะเริ่ม เป็นบุคลิกเป็น posture ถาวรเขาไปเรื่อยๆ ฉะนั้นเราจะทำสองส่วนนะครับก็คือมีการสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหลัง แล้วก็ทำการยืด คุณแม่นอนคว่ำเลยฮะ หันหน้าทางนี้ก็ได้ ใช่นอนคว่ำ มือวางข้างลำตัวเลยฮะ ก้มหน้าเก็บคางไว้ คุณแม่ลองยกช่วงบนขึ้นมาให้สูงที่สุดเลยทั้งตัวยกขึ้นมาให้สูงที่สุดอันนี้คือเราจะใช้กล้ามเนื้อบริเวณหลังส่วนล่างเนี่ยบีบเข้าหากันฉะนั้นมันจะเมื่อยหลังตรงนี้ ฉะนั้นส่วนมากที่น้องทำเนี่ยคือใช้กล้ามเนื้อผิดที่ผมบอกแต่คือถ้าเราอยากให้กล้ามเนื้อ หลังส่วนกลางทำงานอ่ะก้มหน้าก้มหน้า ให้คอเนี่ยเป็นแท่งเดียวกับตัวนะครับแต่ออกแรงกดลิ้นปี่ลิ้นปี่คือตรงที่ซี่โครงเรามาเจอกันด้านหน้ากดตรงเนี้ยกับพื้นไว้นะครับแล้วก็ยกช่วงไหล่ช่วงศีรษะขึ้นมา ดีก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้ ฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเรายกมาแค่นี้เนี่ยให้ศีรษะเป็นแท่งเดียวกับตัวเรา ยกศีรษะขึ้นมาด้วยแล้วค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้โทษนะครับก้มหน้าเก็บคาง อยู่ในลักษณะนี้ เราจะเมื่อยเฉพาะตรงกลางหลังนี่คือกล้ามเนื้อ lower trapezius ที่จะช่วยดันอกคือถ้าเวลาบอกให้น้องทำเนี่ยคือยืดอกอยู่ในลักษณะนี้ คือทำให้กล้ามเนื้อหลังแข็งแรง ทีนี้เราจะเพิ่มความ ยากมากขึ้น ชูแขนไปเป็นตัว Y ดีครับก้มหน้าไว้ก้มหน้าเก็บคางคือหน้ากับศีรษะเนี่ยให้เป็นแท่งเดียวกัน ดิ้นตีกดพื้นยกช่วงบนขึ้น แล้วก็ยกแขนขึ้นฮะ ยกแขนขึ้นอยู่ตัว Y อยู่นะแค่นี้แล้วก็ลงปล่อยแขนลงแต่ตัวยกขึ้นไว้ตลอด แล้วก็ยกแขนขึ้น2ลอง10 ครั้ง3ศีรษะไม่ต้องเงยศีรษะไม่ต้องเงย4 5 6 10 ที 10 ที 7 8ก้มหน้าไว้ก้มหน้าไว้9ทีท้ายทีท้าย10โอเค
นอนคว่ำครับ นอนเอาหัวไปทางนี้ไหมครับ คว่ำหน้าไปเลยนะครับโอเค ไอดินพยายามยก ตัวยกไหล่ขึ้น ก้มหน้าไว้นะ เมื่อยตรงไหนครับเมื่อยตรงนี้หรือตรงนี้ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนหรือข้างล่าง ข้างบนนะครับอ่ะลอง ยกแช่ไว้ก้มหน้าไว้ เมื่อยไหม เมื่อยนะ โอเค เดี๋ยวแม่จะให้ไอดินอ่ะดูก่อน ทำท่าเหมือนเมื่อกี้ครับแต่ยกมือขึ้นอย่างนี้เป็นตัว Y ทำยกขึ้นเหมือนเมื่อกี้นะแล้วก็ทำเป็นตัว Y อย่างนี้นะครับอ่ะลองดู เราจะทำอย่างนี้10 ครั้งไหวไหม ไหวนะมันตอนทำนี้เมื่อยไหมเมื่อยตรงนี้ไหม โอเค อ่ะ จะได้นับแล้วนะเอาลงก่อน1ค้างไว้ ลง2ลง3ไอดินยกสุดได้แค่นี้ใช่ไหมครับ ลงครับ4ลง5ลงครับ เมื่อยไหม อ่ะต่อ6ครับ ลง7ลง8ลงครับ9 ลง 10โอเค
การออกกำลังกายนะครับ มันมักจะคล้ายแต่ไม่เหมือนนะครับ ฉะนั้นผลก็ไม่เหมือนกัน คุณแม่ลืมสอนให้น้องยกไหล่ยกหน้าอกขึ้นมาครับ ศีรษะน้องยังติดพื้นอยู่เลย ไปดูกันต่อว่าครับ ว่าน้องไอดินจะทำได้ไหม
ทำไมกดตรงนี้ลงนะกดตรงนี้ลง ยกไหล่ยกหัวขึ้นแล้วก็ชี้นิ้วโป้งเป็นตัว Y 1ลง 2ลง 3ลง 4ลง 5ครับ 6ลง 7ลง 8ลงครับ 9ยกหัวขึ้น สุดท้าย 10โอเค
ถ้าอยากให้มันอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็วเนี่ยเขาเรียกว่ามันต้องมาเจอฝั่งเทรนเนอร์ ก็คือจะต้องทำให้เขาแข็งแรงขึ้น นะครับฉะนั้นท่าหนึ่งที่จะทำให้กล้ามเนื้อนั้นอ่ะ กล้ามเนื้อกลางหลังของเราเนี่ยออกแรงได้ดีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นท่า front squat front squat คือจริงๆเอาดัมเบลมาถืออย่างนี้แต่คือเราจะประยุกต์ด้วยการเป็นถือเหมือน goblet คือถือถ้วย อยู่ในลักษณะนี้ พอเราถือถ้วยใช่ไหมครับแล้วเราก็ทำเหมือนที่ออกแรงเมื่อสักครู่คือยืดอก ยืดอกไว้ ในนี้พอเวลาเราย่อลงไปนั่งยองเนี่ย กล้ามเนื้อหลังเนี่ยมันต้องออกแรงสู้มากเพราะถ้าทันทีที่มันไม่ออกแรงเนี่ยตัวเราจะงุ้มลงมันจะต้องออกแรงยืดอกไว้ ยิ่งเราย่อไปเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะต้องยิ่งออกแรง แม่ลองดูก่อน ออกแรงเกร็งตรงนี้ค้างไว้นะครับแล้วก็ย่อลงไป ดีทีนี้เวลาย่อเนี่ยดันสะโพกไปข้างหลัง เวลาพอย่อไปแล้วเมื่อยตรงนี้ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ดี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  เจ๊ลึกอ่ะอันนี้ตอนนี้อยู่ที่4โล นะครับอันนี้ผมว่าจริงๆยังใกล้เคียง น้องเนี่ยคือคนทั่วไปเนี่ยน่าจะมีศักยภาพ 10-20 โลเนี่ยกับท่าเนี่ยทำได้ เราก็จะทำคล้ายๆกัน เราจะถือขึ้นมาอยู่ในลักษณะนี้
ค่ะ
แล้วก็ ย่อลงไป ได้ความฟิตด้วยได้บุคลิกภาพที่ดีขึ้นด้วย
ต้องทำกี่ครั้งคะ
จริงๆคือเลือกน้ำหนักที่ทำได้อยู่ในช่วงประมาณ 8-12 ครั้ง
หนักไม่เบา
ยกดัน ดันขึ้นมาดันขึ้นมาเอาศอกหนีบไหม มีกึบกับกบแก๊บ <laughs> ยืดอกไว้ ท่านี้สำคัญคือเราต้องยืดอกไว้ ขอ10 ทีก่อน3 4เมื่อยหลังอยู่ไหมฮะ <laughs> 5 6 7ลงหายใจเข้า 8 9 10
เมื่อยขาด้วย
เอาเมื่อยขาด้วยใช่ฮะ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับว่า น้องไอดินจะทำได้ไหมครับ
ทำอย่างนี้นะคะ ทำท่าอย่างนี้ แล้วกางขา แล้วก็อย่าให้มันไปข้างหน้านะให้มันอยู่ในอาณาเขตของศอกนี้นะ แล้วก็เกร็งด้านหลังเกร็งด้านหลังบริเวณนี้ตรงหลังข้างบน แล้วก็ย่อลง ได้ไหม10 ครั้งนะครับ อย่าลืมเกร็งหลังด้วยนะ เวลาลง มาเลยค่ะ1เมื่อยหลังเมื่อยตรงหลังไหม อะไรค่ะ ไอดินต้องทำหลังตรงๆไอดินอย่าโกงหลัง ไม่ ย่อต่ำกว่านี้ได้ไหม นั่งไปเลย ขึ้น ลงไปอีก ขึ้น ทำหลังตรงๆอย่าโกงหลังลูก ตรงหลังตรงนี้ เอาอีก เท่าไหร่แล้ว2 <laughs> หลังโก่งแล้ว ยืดยืด9โอเค เดี๋ยวเราจะเล่นของหนักนะ ทำเหมือนเดิมแต่ท่า ไอ้ดินยืน ทำอย่างนี้ นะ เหมือนเดิม 10 ครั้ง ไปไหม อย่าให้หก ลองยกขึ้นมาก่อน ยืดหลัง ทำหลังตึงๆเกร็งตรงนี้นะคะ ทำเหมือนเดิม หนึ่ง ดิ้นหลังตรงนี้ไอ้ดินไม่ต้องก้มหน้าไป ทำ ไป สอง ขยับไปข้างใน
ในขณะที่คุณแม่นะครับสามารถยกถังน้ำนี้ทำท่าได้อย่างถูกต้องสบายๆครับน้องไอดินดูท่าจะหนักไปซะแล้วเวลายืนนะครับสังเกตว่าน้องจะต้องแอนพุงนะครับเพื่อพักถังน้ำไว้ก็ยังไม่สามารถทำได้อย่างถูกต้องนะครับต้องค่อยๆเริ่มฝึกจากน้ำหนักน้อยๆก่อนดังนั้นพรุ่งนี้เรามาติดตามกันนะครับว่าน้องไอดินจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้หรือไม่ครับ
9 9 10
ไป ทำอย่างอื่นบ้าง ไม่ใช่แค่เล่นเกม จะมีความสุขกว่านี้เยอะครับ
สำหรับภารกิจในวันแรกนะครับเล่นเอาคุณแม่หอบกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะช่วยทำให้น้องไอดินมี posture ที่ดีขึ้นแล้วนะครับทำให้คุณแม่สุขภาพดีตามขึ้นไปด้วยดังนั้นใครที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมอะไรก็แล้วแต่นะครับการออกกำลังกายที่มีแรงต้านนะครับที่เหมาะสมเนี่ยก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงบุคลิกภาพดีขึ้นส่วนในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นการยืดเหยียดก็อย่าลืมติดตามกันส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเจน่าในช่วง Fit Together แล้ววันนี้นะคะเราจะมาออกกำลังกายในท่าที่ชื่อตลกมาก ๆ ค่ะ นั่นก็คือท่า burpees โอเค ซึ่งคำว่า burp นะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยก็คือเรอนั่นเองค่ะ โอเค แต่ว่าอันนี้ burpee นะคะ เราไม่ต้องเรอนะคะอ่ะทีนี้ค่ะวันนี้ท่า burpees ของเรานะคะจะเป็นท่า burpees variation ซึ่งคำว่า variation หรือ vary แปลว่าความหลากหลาย เอ แล้ว burpee ธรรมดาเขาทำยังไงนะคะ ปกตินะคะท่า burpee เนี่ยจะเป็นท่าที่ดีมากๆ มันช่วยให้เลือดของเราสูบฉีดดีมากๆ และ work กล้ามเนื้อหลายส่วนค่ะ ซึ่ง position นะคะก็เหมือนกับการ jump squat นะคะ ลงไปปุ๊บ พอเรา landing ปุ๊บนะคะ แบบนี้นะ เราก็ นะคะ push up ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นท่าเต็มๆนะคะ พอ push up เสร็จแล้วปุ๊บ push up เสร็จปุ๊บ jump ขึ้นมา และ กระโดดแล้วก็ลงไปเหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือท่า burpees แบบ full burpees นะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามา basic กันก่อนแต่ทำเป็น variation นะคะ ท่าแรกค่ะเราจะทำท่า 4x fast feet and half burpee โอเค 4x นะคะคำว่า x ก็คือ times ก็คือให้เราทำ fast feet นะคะ แบบนี้ 4 ครั้งอยู่กับที่ จากนั้นนะคะให้เราลงไปทำท่า burpee และขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยที่เราไม่ต้องจัมป์นะคะ เวลาที่เราขึ้นมา โอเค เดี๋ยวทำให้ดูเลยดีกว่าค่ะ โอเค 4x นะคะ 1 2 3 4 ลงไปปุ๊บ จัมป์ขึ้นมา ยืนขึ้นเหมือนเดิมแล้วก็ fast feet เหมือนเดิมนะคะ โอเค มาทำท่านี้นะคะ กันทั้งหมด 10 ครั้งค่ะ Let's go. โอเค ปาดเหงื่อกันหน่อยนะคะ <laughs> โอเค ถ้า burpee ต่อมานะคะ ก็คือท่า half bear hold squat burpee โอ้โห อะไรนะคะจำไม่ได้เลย <laughs> โอเค ก็ให้เราลงไปที่ท่า burpee นะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราขึ้นมาใน position ที่เป็น squat แบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะยืนขึ้นแบบนี้นะคะ burpee jump back จังหวะที่ขึ้นค่ะ squat นะคะเข่าของเราไม่เลยปลายเท้า แล้วเราก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะคะทำทั้งหมด 4 ครั้ง Are you ready? Let's go. โอเคค่ะ ท่าที่ 2 ก็จบไปแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ท่าที่ 3 นะคะก็คือ half burpee crossover jump โอ้โห ได้ cardio ด้วยนะคะ Let's go <laughs> ทุกคนยังไหวอยู่นะคะ ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ เพื่อร่างกายที่แข็งแรงค่ะ โอเค เราจะทำท่านี้นะคะ ฟึบ จังหวะที่ขึ้นนะคะ เราจะทำการ criss cross นี่ โอเค อีกครั้งนะคะ Criss cross โอเคค่ะ ทำทั้งหมด 10 ครั้ง Let's go Yes ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ โอ้โหสำหรับใครที่ยังอยู่กันถึงช่วงสุดท้ายตรงนี้นะคะ สุดยอดมาก ๆ I'm so proud of you ค่ะ อยากที่จะฝากให้ทุกคนนะคะทำท่าเหล่านี้นะคะ 12 ถึง 15 ครั้งนะคะทำทั้งหมด 2-3 เซตค่ะ พบกันใหม่อีกครั้งนะคะ ในช่วง Fit Together กับโค้ชเจน่าค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย Burpee